ผมอยู่ที่บริษัทเอชเอ็ม Motor นะครับ
มันต้องปรับพฤติกรรมครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
บริษัทนี้เนี่ยเขาทำรถยนต์ไฟฟ้ามาเนิ่นนานเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นผลผลิตของคนไทยเลยนะครับเขาเอาชิ้นส่วน
ครับพี่ๆท่านใด เสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญเข้าไปตึกแดงเพื่อร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ
มาแล้วก็มาประกอบมีโรงงานประกอบอยู่ในเมืองไทยนะครับลงทุนไปเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับ เพื่อที่จะทำผลงานของเขานั่นก็คือีรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งก็ออกมาหลาย
ม ไอติมมี
ๆรุ่นเลยฮะมีทั้งแบบเพื่อการเกษตรนะครับ
อาหารกลางวัน
อย่างเช่นเป็นรถสามล้ออะไรต่างๆ
พร้อมให้พี่ๆทานครับ
พวกนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นอย่างดี ล่าสุดผลงานของเขาก็คือประกอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อการจำหน่าย และที่สำคัญนะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนวิ่งบนท้องถนนได้เหมือนกับรถจักรยานยนต์ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาแนะนำสามรุ่นพร้อมกันเลยนะครับ อยู่กับผมทั้ง สาม รุ่นแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือรุ่นใหญ่สุดเนี่ยพรีเมียมสุดๆเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น Wing เนี่ยนะคันนี้ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มารุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Mobila มี สอง แบบก็คือ Mobila G กับ Mobila S แล้วก็รุ่นเล็กสุดนะฮะรุ่นเล็กสุดแต่ว่าปราดเปรียวดูสปอร์ตมากนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Ciao นะฮะ Ciao นี่เขาบอกว่าแปลว่า Hello นั่นเองนะครับ อันเนี้ยน่ารักแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเลยนะครับ ซึ่งก็ ใช้เซลล์ของ Samsung นั่นเองนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของเขาเนี่ยใช้มอเตอร์ของ Bosch เลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าจัดของดีๆเข้ามาใส่ในรถของเขาสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้ไปลองขับด้วยนะสำหรับรถทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูเปลี่ยนจากสี่ล้อวันนี้มาลองขับสองล้อดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองอ่า เขาก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องแปลงกายด้วยนะใส่ชุดที่มันทะมัดทะแมงสำหรับการ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปลองกันครับ รุ่น Ciao เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบมอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด หกสิบ โวลต์ ซึ่งก็เป็นแบบที่เรียกว่า brushless hub motors มีความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นนี้ก็จะมีกุญแจรีโมท ปุ่มกดสตาร์ท สัญญาณการขโมย และมีระบบ Cruise Control เป็นพระเอกเลยนะครับ ส่วนรุ่น Mobila ก็จะแบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น G แล้วก็รุ่น S รุ่น G นั้นก็จะใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบเกียร์มอเตอร์ มอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นเดียวกันเป็นแบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ส่วนรุ่น S นั้นใช้มอเตอร์แบบ brushless hub motors นะครับ ซึ่งก็ มีขนาด สามพัน วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออนเช่นเดียวกันเป็นขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ ทั้งหมดนี้ก็สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับความเร็วได้ สอง ระดับพร้อมระบบถอยหลัง มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ สามารถติดตั้งกล่องอเนกประสงค์ด้านหลังได้ มีช่องใส่แบตเตอรี่ถึง สอง ลูก ส่วนรุ่น Wing นั้นก็จะใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ สามพัน วัตต์เช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์แบบ brushless hub motors ทำความเร็วสูงสุดได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นนี้มีระบบถอยหลังด้วย แล้วก็มาพร้อมกล่องใส่ของแบบ U-Box สวยงามครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมรอบคัน ทุกรุ่นมีการรับประกันมอเตอร์สูงสุด สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่นั้นในรุ่น Wing และรุ่น Mobila ก็จะรับประกัน สอง ปี ในขณะที่รุ่น Ciao นั้นก็จะรับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปี ใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เต็มภายในระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง โดยประมาณค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าไฟนั้นอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สามารถเดินทางได้ระยะทาง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยที่ใช้ความเร็วเฉลี่ย สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ
เอาละอันนี้ตัวเล็กสุดเขาเรียกว่ารุ่น Ciao แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยมาเหนือเลยจริงๆ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่กุญแจของเขาเนี่ยนะฮะ กุญแจเนี่ยมีรีโมทด้วย มีรีโมทด้วย จะสตาร์ทโดยใช้รีโมทสตาร์ทก็ได้ จะเสียบกุญแจสตาร์ทก็ได้ หรือจะใช้รีโมทในกดปุ่มสตาร์ทก็ได้ เรียกว่าสมบูรณ์เลยนะฮะ เอากุญแจเอาไอ้รีโมทเขาใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทก็สามารถทำได้นะฮะ
ก็สเปคของรถโดยทั่วไปนะครับเราจะมีขนาด
แล้วถ้าเกิดแบตหมดขึ้นมาเราก็ใช้กุญแจสตาร์ทนี่สตาร์ทเอานะฮะ
แบตเตอรี่นะครับ หกสิบโวลต์
แล้วก็ยังมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารอีก
ยี่สิบแอมป์นะครับ
เพราะว่าคันนี้มี cruise control ด้วยว่ากันไปอย่างนั้นทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
โดยมี charger หกสิบโวลต์แปดแอมป์นะครับสำหรับรุ่น Ciao นะครับ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็คือถ้าเกิดขับ
แล้วก็สำหรับรุ่น Mobila G
ยาวๆไปเงี้ยเราก็
Mobila S นะครับ
เข้าโหมด cruise control เนี่ยนะฮะควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ย
ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับ charger จะอยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์
แล้วก็ล่องไปเลยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็
หกแอมป์นะครับ
ล็อกคันเร่งไว้ที่ขนาดนั้นได้
ชาร์จไฟ อยู่ที่ประมาณสองถึงสาม
ก็ไม่เมื่อยนะเวลาขับ
ชั่วโมงนะครับ
นะน่าสนใจมากไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะ
อัตราค่าไฟก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าบาท
อันนี้เดี๋ยวจะ
แล้วแต่การชาร์จ
สตาร์ทด้วยระบบกดปุ่มนะครับ
นะครับผม ส่วนรุ่น Wing ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ
ปึ๊บ
เจ็ดสิบสองโวลต์ ยี่สิบแอมป์
เรียบร้อยละอ่าทีนี้เขาก็มีระบบล็อกคือต้อง
แล้วก็ charger จะเจ็ดสิบสองโวลต์
ต้องต้องเหยียบเบรกไว้ นะต้องบีบบีบเบรกไว้หรือต้องปลด
หกแอมป์นะครับก็ charger ก็จะ
ตัว P เนี่ยตัวเอ่อปา
เท่ากับ Mobila เลยนะครับ
park เนี่ยนะฮะ
สำหรับรุ่น
ปลดตัวนี้ นะเพื่อที่จะเดิน ทาง
Mobila S Mobila G ก็สามารถ
นะ ถึงจะเดินทางได้นะ
มี accessory เพิ่มเติมคือซื้อดีนะครับ
สุดยอดมากครับ เอาละเดี๋ยวไปลองดู
ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
น่าจะสนุกคันนี้ตัวเล็ก ไอตัวกำลังมอเตอร์เขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ขนาดสองพันวัตต์
เนี่ยขอให้พี่ๆเว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัย
หกสิบโวลต์ซึ่งก็
นะครับโอเค
ถือว่าพอที่จะขับไอตัวเล็กเนี่ยไปได้อย่างเรียกว่าปูดปาร์ตเลยทีเดียว เพราะว่าไอรถไฟฟ้านี่เขาแรงบิดเขาเยอะอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วรุ่นวิงนะเป็นรุ่นพรีเมียมเลย
แต่อย่างที่บอกนะคะเน้นย้ำนิดนึงนะคะในส่วนของการเข้าโค้งหรือว่าอะไรนะคะอยากให้
สวยมากเพราะว่าเขามีโครเมียมนี่นะฮะอันนี้โอ้โหทำให้มันดูเท่มากๆเลย
ช่วยลดความเร็วนิดนึงนะคะเนื่องจากถนนเราลื่นนะคะความปลอดภัย
นะคันนี้ก็เหมือนกันนะก็ใช้มอเตอร์ขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์นะฮะ
ถนนด้านนอกนะคะรอบแรกน่าจะ
มันใหญ่จะถึงแต่เขาก็ขับได้ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็ อันเนี้ยก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันดูมันดูใหญ่ดูทะมัดทะแมงดีนะระบบสตาร์ทก็ง่ายๆเหมือนกันนะมีระบบ safety
อีกสักรอบไหมคะพี่เนินใหญ่รอบไหมคะเอาขอดูหน่อย
safety เช่นเดียวกันคือบิดสตาร์ทปุ๊บเราจะต้องปลดล็อกปลดล็อกก่อนก็เหมือนมอไซค์น้ำมันทั่วๆไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะปรับ ปรับความเร็วได้สามระดับ
โอเคครับคุณพี่
นะแล้วเขามี safety ด้วยนะถ้าเกิดเราขาตั้งลงปุ๊บ
แต่ว่าเนินนะคะเห็นอย่างนี้ดูไม่สูงนะคะแต่ความจริงก็สูงอยู่แต่ว่าตัวจริงอย่างที่บอกไปเกียร์มอเตอร์เนี่ย
เอาขาตั้งลงปุ๊บ ตัดระบบเลยนะฮะ อันนี้น่าสนใจมาก
เด่นเรื่องในเรื่องของการขึ้นตอนนี้วิ่ง
ต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อน ไปลองดูละ ที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นวิงเนี่ยก็คือเขามีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปจอดที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอารถหัวเข้าไปข้างหน้าแล้วต้องถอยออกมานะไม่ต้องลากรถแบบหนักๆก็กดปุ่มถอยหลัง แล้วก็ค่อยๆเดินคันเร่งนิดๆนะ ก็ถอยหลังได้อย่างสบายๆไง
Hsem นะครับโรงงานก็ในพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่นะครับที่อยุธยานะครับประกอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์กว่า สี่สิบสอง ปีครับเชื่อมั่นได้ว่าการบริการหลังการขายและอะไหล่ที่จะมา support ในเรื่องของการใช้งานในอนาคตเชื่อว่าได้มาตรฐานแล้วก็สามารถที่จะบริการได้ตลอดอายุการใช้งานครับ ก็ต้องบอกว่าเรา test มา สาม ปีครับก็ได้ค่าและผลที่ดีนะครับทำให้เรามองเรื่องของจังหวะแล้วก็ราคาด้วยที่เหมาะสมนะครับก็คือแบตเตอรี่จากเดิมเมื่อ สาม ปีที่แล้วราคาสูงมากนะครับปัจจุบันก็ลดลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้เราเชื่อว่าจังหวะที่คุณภาพของสินค้าและราคาลงมาที่จุดเหมาะสมเป็นจุดที่คนไทยสามารถซื้อได้ครับมอเตอร์ไซค์ของ Hsem สองล้อทุกคันสามารถจดทะเบียนได้ครับไม่ว่าจะเป็น H S E M Ciao หรือ H S E M Wing H S E M Mobila S และ G ครับสามารถจดทะเบียนได้ทุกคันครับ รถไฟฟ้าข้อดีและประหยัดกว่าแน่ๆ save เงินไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกิดจากการบำรุงรักษาครับไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับมอเตอร์เรียกว่าตลอดอายุการใช้งานแทบจะไม่ต้องซ่อมเลยเชื่อได้ว่ามอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เป็นซึ่งเป็นหัวใจของรถไฟฟ้าเรามีการทดสอบอย่างดีครับมั่นใจได้ครับกับเรื่องแบตเตอรี่ของ Hsem นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับของเราก็ใช้ของ Bosch ซึ่งมอเตอร์ Bosch เป็นมอเตอร์ที่ได้รับมาตรฐานทั่วโลกอยู่แล้วครับรถของ Hsem ผ่านสถาบันการ test นะครับของประเทศไทยระดับประเทศมาทั้งหมดแล้วครับก็สามารถที่จะมั่นใจได้ครับสำหรับผู้ใช้งานครับ
ก็เป็นอันได้ลองกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ จักรยานยนต์ไฟฟ้าของ เอชเซม Motor ของเขาเนี่ยทั้งสามรุ่นเราก็ได้ลองทั้งในสถานภาพของสถานการณ์จำลองนะฮะในหลายรูปแบบทั้งขึ้นเนินสลาลอมเข้าโค้งต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงการลองขับบนถนนจริงนะฮะก็ทำให้เราได้รู้นะว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยขีดความสามารถเขาเนี่ยก็ไม่ได้น้อยไปกว่า รถยนต์แบบน้ำมันทั่วๆไปเลยนะฮะสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเติมมากมายซึ่งผมไม่เคยเชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะจะมีระบบ Cruise Control จะมีระบบสามารถถอยหลังได้นะฮะมีรีโมทสตาร์ทได้ตัวเองทั้งกดปุ่มทั้งโอ้โหเรียกว่าทันสมัยสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะต้องบอกว่าวันนี้ของสินค้าจักรยานไฟฟ้าของ เอช เอ็ม เนี่ยเขาก้าวไกลไปมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับ เอชเซม Motor นะครับดังที่ผู้บริหารของ เอชเซม Motor เนี่ยได้เล่าให้เราฟังว่าทุกวันนี้มีความมั่นใจและก็ภาคภูมิใจกับผลิตภัณฑ์ของเขามากนะครับนี่แหละครับผลงานของคนไทยกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เอชเซม Motor ครับ